สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้นะครับจะพาไปเก็บขนุนเดี๋ยวเราจะทำเมนูขนุนน่ะสามารถทำซุปได้ นะครับผมแกงขนุนได้บางคนก็เอาไปตำขนุนบางท่านก็เอาไปลาบขนุนนะครับผมก็ขนุนน่ะสามารถทำได้หลากหลายเลยนะครับผมเป็นวัตถุดิบจากสวนนะครับผมนี่ผมก็ย้ายมาอยู่บ้านสวนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเก็บขนุนกันนะครับผมวันนี้จะมาซุปขนุนแล้วก็ ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมใน ช่องนะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจตลอดมานะครับผมก็ เป็น ทำกับข้าวไม่เก่งหรอกครับแต่แบบว่าพอเอาตัวรอดได้นะครับผมวันนี้จะมาเก็บขนุนกันเราจะไปซุปขนุนขนุนเยอะนะครับผมเลย เยอะมากทุเรียนก็มีนะครับผมปลูกเยอะ ปลูกกล้วยหงกล้วยหอมก็มี นี่ก็ จะมาเก็บขนุน ขนุนดกมากนะครับอันนี้มันเริ่มวายแล้วนะครับแล้วก็ตัดกิ่งมันออกด้วยเพราะมันสูงไป เดี๋ยวเราจะมาเก็บขนุนกัน อ่ะ อันนี้แก่แล้วเนี่ยแต่ว่า ยังไม่สุก มันลูก ลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้แหละ ลูกนี้น่าจะ work มันให้มันมีเม็ดอ่อนด้วยไงมันจะเริ่มบายแล้วมันก็จะสุกอันนี้แหละ อนุญาตนะครับ
ไม่เอาเล็กๆข้างล่าง
ไหน มันเล็กไป
เหรอ
อืมมันไม่มี นี่แหละกำลังน่ากิน แบบนี้เขาจะไป กินกินแบบจิ้มกับน้ำพริกถ้าเป็นขนุนเล็กๆอย่างเงี้ยไปจิ้มกับน้ำพริก นะครับ อันนี้เวลาเก็บของเก็บอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อน หล่นไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นขนุนที่เราจะไปต้ม ก็ระหว่าง ระหว่างรอขนุนเราก็ต้มน้ำให้เดือด โอเค น้ำเริ่มเดือดละ ตั้งหม้อไว้ เดี๋ยวเราไปผ่าขนุนกันก่อน ผมครับแล้วนี้เราก็จะผ่าขนุนกันนะครับผมผ่า ผ่าเป็นผ่าแว่นผ่าแว่นผ่าแว่นนะครับผมชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามสไตล์ของเราเลยนะครับผม นี่ก็ผมเลือกขนุนมัน คือตอนอารมณ์อยากกินซุปขนุนเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าขนุนจะวายแล้วนะครับผมมันก็เลยจะได้ขนุนแบบ เอ่อไม่ได้ตามต้องการจริงๆเราต้องใช้ขนุนอ่อนนะครับผมอ่อนที่แบบว่ามีเม็ดกำลังจะมีเม็ดนะครับผมอันนั้นอ่ะจะออกหวานนะครับผมแต่ของผมเนี่ยมันเป็นเม็ดที่กำลังจะออกฝักเอ่อกำลังจะเข้าฝักแล้วมันก็เลยจะเป็นสไตล์แบบนี้จริงๆแล้วผ่าเป็นแว่นแล้วก็แช่น้ำนะครับผมแล้วเราก็ ปอกเปลือกก็ได้ครับปอกเปลือกปอกเปลือกปอกเปลือกออกแล้วค่อยไปต้มนะครับผมเพราะว่าถ้าเราต้มทั้งทั้งเปลือกเนี่ยมันจะออกดำนะครับผมออกดำออก ไม่ได้ดำปีหรอกออกแบบออกม่วงๆนะครับผมประมาณนี้ก็เอ่อมันใหญ่ไป หม้อใหญ่ไปนะครับผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนสามรอบอะครับผมหม้อมันเล็กนะครับตอนแรกก็ เลยใช้หม้อใหญ่เลยนะครับผมพอต้มไปแล้วผมต้มประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงนะผมเสร็จแล้วผมก็จะ นะครับผม ต้มค้างคืนไว้ก็ได้แล้วเช้าค่อยมานั่นนะผมอันนี้ผม เอามาใช้มีดมาชำแหละเอาแต่เนื้อแล้วก็ต้มใหม่อีกรอบนึงเพราะว่ามันอ่าอย่างที่บอกแหละขนุนมันเราไม่ไม่อยากกินตอนที่มันจะวายแล้วมันก็เลยจะได้สไตล์แบบนี้นะผมถ้าเราเอาตอนขนุนอ่อนเลยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ โอเคทานได้อยู่นะผมผมก็จะใช้ เลือกขนุนแล้วก็เนื้อขนุนนะครับผมพวกซังพวกเนื้อมันนะครับผม ผสมเม็ดเล็กน้อยแล้วก็เอาไปปั่นหยาบๆนะผมถ้าเป็นขนุนเละๆอยู่แล้วก็ไม่ต้องปั่นหยาบก็ได้นะครับผมอันนี้ผมก็จะปั่นหยาบๆนะครับผม อัตราส่วนก็จะมี เอ่อไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้ามีซีอิ๊วขาว นะครับผมแล้วแต่อันนี้ส่วนนี้ผมใส่ผงชูรสนะครับมันจะไม่ขึ้นแล้วก็หัวใจหลักคือข้าวคั่วนะครับผมท่านใด ทาน ทานพริกได้ใส่พริกป่นลงไปนะครับผมผมใส่ข้าวคั่วไป สองช้อนโต๊ะนะครับผมใส่ผงชูรสไปครึ่งช้อนชานะครับผมแล้วผมก็ตำตำตำแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปสามช้อนโต๊ะนะครับผมอ่าซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะแค่นั้นเองนะผมผมว่า อ่าผมใส่อ่าเมนูนี้ผมใส่ผงชูรสเพราะว่าถ้าใส่รสดีมัน ผมว่าบางอย่างมันไม่ไม่เข้าครับอย่างเป็นยำอย่างเงี้ยใส่รสดีไปมันก็ไม่อร่อยถ้าใส่ผงชูรสมันก็จะแซ่บกว่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะใส่มะนาวไปลูกหนึ่งนะครับผมสูตรอัตราส่วนไม่ได้ตายตัวนะครับผมพี่ๆทุกท่านเดี๋ยวสูตรจะลงไว้ให้ใต้ลิงก์ข้างล่างนะครับผมก็สูตรไม่ได้ตายตัวเพราะฉะนั้นแล้วทำตามทำกับข้าวทำตามสไตล์ของตัวเองที่เราชอบนะครับผมชอบรสชาติไหนจัดไปเลยครับ นะครับนี่ผมก็ชิมรสชาติโอเคผมจะใส่ใบอีหร่าสะระแหน่นะครับผม ถ้าท่านใดอยากจะใส่ปลาเค็มอ่าปลาซาบะก็แล้วแต่เรานะครับผมอ่านี่ผมไม่ได้ใส่นะครับผม เป็นเมนูที่ทำง่ายประหยัด หาได้ตามครัวเรือนนะครับผมอร่อยนะครับผมบางทีผมก็ทานเล่น อืม ใส่อีหร่าสะระแหน่ไปแล้วก็จัดเสิร์ฟนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาลักษณะประมาณนี้นะครับผมทานกับข้าวเหนียวแล้วฟินเวอร์ฟินเวอร์เลยครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ